โอ้ยอย่างกล้วยกล้วยเอาเอามานี่มานี่มานี่
เซโยค่ะพี่น้องนะคะ เอาบรรยากาศตั้งแต่เมื่อคืนมาให้ดูให้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อกล้วยๆมาถึงบ้านก็จะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นคิดฮอดป๊าป๋าคิดถึงบ้านค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นตื่นเต้นขนาดจ้า หลังจากที่เดินทางมากับแม่ๆประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะพี่น้องค่ะก็จะประมาณนั้นค่ะเดินทางจากมุกดาหารถึงจังหวัดอำนาจเจริญจ้ะ โดยความเพิ่นห่างบ้านห่างป้าป๋านานค่ะพี่น้องค่ะตั้งว่าหนึ่งอาทิตย์จ้ะพี่น้องค่ะอาการเมื่อเจอป้าป๋าเมื่อลงจากรถก็จะประมาณนั้นค่ะพี่น้อง <laughs> หลังจากที่อวยคุณลูกแล้วนะคะพี่น้องกลับมาอวยคุณสาก่อนค่ะพี่น้องค่ะเพื่อนบอกว่าอยากกินแจ่วฮ้อนก็เลยจัดไปกระทะใหญ่จ้าพี่น้องค่ะแจ่วฮ้อนเนื้อแซ่บๆค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนแลงๆของชีวิตของพวกเฮาสามชีวิตค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ามากินแจ่วฮ้อนด้วยกันแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ระหว่างที่แม่กับป้าป๋ากินแจ่วฮ้อนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็นอนหลับเป็นตายเด้กล้วยๆก็ได้เพิ่นสงสัยจะเมื่อยรถค่ะพี่น้อง น่านว่าละตัวค่ะพี่น้องคะนอนไปสักพักทำเหมือนไขซื้อมากเลยค่ะพี่น้องขอเนื้อเลยเด้ค่ะแม่แม่แม่ทานเยอะแล้วเอาให้กล้วยๆด้วยค่ะเพิ่นก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็ชอบขอจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องขอแล้วก็แต่ก็ไม่ได้เอาให้ค่าพระเขาเด้อค่ะก็กะทำอยู่เอาไปให้เพิ่นกินข้างนอกต่างหากก็คือพ่อกับแม่กินเรียบร้อยพู้นล่ะจั่งเอาไปให้เพิ่นจ้ะพี่น้องแต่ชีก็นั่งเฝ้าอยู่อย่างนี้นอนเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละค่ะพี่น้อง หลังจากที่แม่กับป๊าป๊ากินเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปให้จัดแจงให้เพิ่นกินข้างนอกต่างหากค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้ค่ะมาคากันบัดตานี้นะคะพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะคือความสุขของครอบครัวเราค่ะพี่น้องค่ะกับเมนูตอนเย็นแจ่วฮ้อนแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ